จรรยาบรรณเกี่ยวกับการสื่อสารทางโซเชียล จรรยาบรรณการใช้งานอินเทอร์เน็ต จรรยาบรรณการใช้งานอินเทอร์เน็ต คือ ข้อกำหนดที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตพึงกระทำเพื่อดำรงไว้ซึ่งความสงบ ไม่ขัดต่อกฎหมาย หนึ่ง ผู้ที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตต้องซื่อสัตย์และมีคุณธรรม ตั้งมั่นอยู่บนกฎหมายบ้านเมือง สอง ไม่นำผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน ในกรณีที่ต้องนำมาใช้งานต้องอ้างถึงบุคคลหรือแหล่งที่มาของข้อมูลที่นำมาใช้ สาม พึงระลึกเสมอว่าสิ่งที่นำเสนอบนอินเทอร์เน็ตอาจจะมีเด็กหรือผู้ที่ขาดประสบการณ์เข้ามาดูได้ตลอดเวลา สี่ ไม่ควรใส่ร้ายป้ายสีหรือสิ่งอื่นสิ่งใดอันทำให้บุคคลที่สามเกิดความเสียหายได้ ห้า การใช้คำพูดควรคำนึงถึงบุคคลอื่นๆที่อาจจะเข้ามาสืบค้นข้อมูลที่มีความหลากหลายจึงควรใช้คำที่สุภาพ หก ไม่ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือในการหลอกลวงผู้อื่นให้หลงผิดหลงเชื่อในทางที่ผิด เจ็ด พึงระลึกเสมอว่าการกระทำผิดทางอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะติดตามหาบุคคลที่กระทำได้โดยง่าย แปด การกระทำความผิดทางอินเทอร์เน็ตบางกรณีเป็นอาชญากรรมที่มีความผิดทางกฎหมาย เก้า ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายหรือละเมิดผู้อื่น สิบ ต้องไม่รบกวน สอดแนม แก้ไข หรือเปิดดูแฟ้มข้อมูลของผู้อื่น สิบเอ็ด ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร สิบสอง ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ สิบสาม ต้องไม่คัดลอกโปรแกรมของผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์ สิบสี่ ต้องไม่ละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมค่ะ จรรยาบรรณสำหรับผู้สนทนาผ่านเครือข่าย บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมีคำสั่งใช้ในการโต้ตอบกันอย่างออนไลน์หลายคำสั่ง หรือมีการสนทนาเป็นกลุ่ม ในการเรียกหาหรือเปิดการสนทนาตลอดจนการสนทนาจบ มีมารยาทที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง ควรเรียกสนทนาจากผู้ที่เรารู้จักและต้องการสนทนาด้วยหรือมีเรื่องที่สำคัญที่จะติดต่อด้วย ควรระลึกเสมอว่าการขัดจังหวะผู้อื่นที่กำลังทำงานอยู่อาจสร้างปัญหาให้ได้ สอง ก่อนการเรียกคู่สนทนาควรสอบสถานะการใช้งานของคู่ที่สนทนา ต้องการเรียกเฉพาะการเรียกแต่ละครั้งจะมีข้อความไปปรากฏบนจอภาพของอีกฝ่ายถูกเรียกซึ่งก็สร้างปัญหาการทำงานได้ เช่น ขณะกำลังทำงานค้าง เอฟ ที พี ซึ่งไม่สามารถหยุดได้ สาม หลังจากเรียกไปชั่วขณะ คู่ที่ถูกเรียกไม่ตอบกลับ แสดงว่าคู่สนทนาอาจติดงานสำคัญ ขอให้หยุดการเรียกเฉพาะข้อความที่เรียกไปปรากฏบนจออย่างแน่นอนอยู่แล้ว จรรยาบรรณสำหรับผู้ใช้กระดานข่าวหรือกระดานสนทนา หนึ่ง ให้เขียนเรื่องให้กระชับ ข้อความควรสั้นและตรงประเด็น ไม่กำกวม ใช้ภาษาที่เรียบง่าย สุภาพ เข้าใจได้ สอง ในแต่ละเรื่องที่เขียนให้ตรง โดยข้อความที่เขียนควรจะมีหัวข้อเดียวต่อเรื่อง สาม ในการเขียนพาดพิงถึงผู้อื่น ให้ระมัดระวังในการละเมิดสิทธิ หรือสร้างความเสียหายให้ผู้อื่น การให้อีเมลอาจตรงประเด็นกว่า สี่ ให้แหล่งที่มาของข้อความ ควรอ้างอิงแหล่งข่าวได้ ไม่เรียกว่าโคมลอยหรือข่าวลือ หรือเขียนข่าวเพื่อความสนุกสนานโดยขาดความรับผิดชอบ ห้า จำกัดความยาวของข่าวและหลีกเลี่ยงตัวอักษรควบคุมพิเศษ เพราะหลายเครื่องที่อาจอ่านข่าวอาจมีปัญหาในการแสดงผล หก ข่าวบางข่าวมีการกระจายเป็นลำดับและอ้างอิงต่อๆกัน มาจากการเขียนข่าวจึงควรพิจารณาให้ประเด็นนี้ด้วย โดยเฉพาะอย่าส่งจดหมายโต้ตอบไปยังผู้รายงานข่าวผู้แรก คุณธรรมจริยธรรมในการใช้งานอินเทอร์เน็ต หนึ่ง ใช้ถ้อยคำสุภาพ สอง ปฏิบัติตามกฎกติกาและมารยาทที่แต่ละเว็บไซต์กำหนด สาม ให้เครดิตแหล่งที่มาข้อมูลเสมอ เมื่อมีการนำข้อมูลผู้อื่นมาใช้ สี่ ไม่แชร์ข้อมูลผิดๆหรือภาพที่ไม่เหมาะสม ห้า ไม่สร้างความรำคาญแก่ผู้อื่น หก ไม่ละเมิดสิทธิและไม่กลั่นแกล้งผู้อื่น มารยาท ระเบียบและข้อบังคับในการใช้อินเทอร์เน็ต จากปัญหาการล่อลวงที่เกิดจากการเล่นอินเทอร์เน็ตนับวันมีมากขึ้นทำให้หน่วยงานที่รับผิดชอบได้พยายามหามาตรการ ป้องกันปัญหาและภัยจากการใช้อินเทอร์เน็ต ซึ่งเกิดจากคนที่ขาดจิตสำนึกที่ดีของสังคม ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อตนเองและสังคม เพื่อหลีกเลี่ยงและรับมือจากความเสี่ยงจากภัยออนไลน์นี้ รองศาสตราจารย์ยืน ภู่วรวรรณได้กล่าวถึงบัญญัติสิบประการ ซึ่งเป็นจรรยาบรรณที่ผู้ใช้ควรยึดถือไว้เป็นแม่บทของการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายหรือละเมิดผู้อื่น สอง ต้องไม่รบกวนการทำงานของผู้อื่น สาม ต้องไม่สอดแนมแก้ไขหรือเปิดดูแฟ้มข้อมูลของผู้อื่น สี่ ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเป็นการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร ห้า ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ หก ต้องไม่คัดลอกโปรแกรมของผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์ เจ็ด ต้องไม่ละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ แปด ต้องไม่นำเอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน เก้า ต้องคำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสังคมที่เกิดจากการกระทำของท่าน สิบ ต้องใช้คอมพิวเตอร์โดยเคารพกฎระเบียบกติกาและมารยาท โทษของอินเทอร์เน็ต โทษของอินเทอร์เน็ตมีหลากหลายลักษณะ ทั้งที่เป็นแหล่งข้อมูลที่เสียหาย ข้อมูลไม่ดี ไม่ถูกต้อง แหล่งซื้อขายประกาศของผิดกฎหมาย ขายบริการทางเพศ ที่รวมและกระจายของไวรัสคอมพิวเตอร์ต่างๆ หนึ่ง อินเทอร์เน็ตเป็นระบบอิสระไม่มีเจ้าของ ทำให้การควบคุมกระทำได้ยาก สอง มีข้อมูลที่มีผลเสียเผยแพร่อยู่ปริมาณมาก ทำให้การควบคุมกระทำได้ยาก สาม ไม่มีระบบจัดการข้อมูลที่ดี ทำให้การค้นหากระทำได้ดีไม่ไม่เท่าที่ควร สี่ เติบโตเร็วเกินไป ห้า ข้อมูลบางอย่างอาจไม่จริง ต้องดูให้ดีเสียก่อน อาจถูกหลอกลวง กลั่นแกล้งจากเพื่อนได้ หก ถ้าเล่นอินเทอร์เน็ตมากเกินไปอาจเสียการเรียนได้ เจ็ด ข้อมูลบางอย่างก็ไม่เหมาะสมสำหรับเด็ก แปด ขณะที่ใช้อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์จะทำงานไม่ได้ค่ะ